แม่นาวันนี้แม่นาวันนี้สองพันเมื่อกี้
ขอบคุณครับจอมอ
แป๊บนึงนะคะทุกคน ได้ไหม
ขอบคุณครับ ได้แล้วแม่ เสียงปืนลั่น
แป๊บนึงนะคะ
ผวังกลางหัว
เปลี่ยนเครื่องนะคะหนูเปลี่ยนเครื่องนะคะ
เตรียมต่อสู้ กลับหลวงพ่อโอ่งน้อยท้องใสสอยใจชื่นชูดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้น้ำรักใหม่ จอ คนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง
หนูเปลี่ยนเครื่องเครื่องไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าเครื่องหนูมันร้อนแล้วมันดับไปเลยนะคะ
ได
พอ้ดีหนูชาร์จแบตไปด้วยนะ
รับหรือยั ง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม นั่งต่อต่อมอเพลอก็ไม่ได้
เอาพวงมาลัยให้แม่เป็ดหน่อย
หูตาไม่ไหวหยุดหายใจ
แป๊บนึงนะคะ
ทัน
มาลัยปังมากแม่วันนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้นะคะเอฟซีระยองนะคะฝากพี่เอ๋มาให้นะคะ
หมายจากจังหวัด แล้วนี่จดหมายอะไร
จดหมายเพียบเลยครับตอนนี้
สองพันบาทนะเดี๋ยวพี่เอ๋จะไปมอบให้นะคะขอบคุณเอฟ
ขอบคุณมากครับ
ซี จากระยองด้วยนะค
ขอบคุณครับ
ก่อนจะเอาจดหมายขออนุญาตรับอะไรกันก่อน
ะ เมื่อกี้เครื่องร้อนนะแม่นะขออภัยนะคะขอบคุณแม่นาวันนิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ ขอบคุณมากครับ
อะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ชอบตอนท่าหลบมาเลย
ผวาเลย ขอบคุณครับแม่ นราธิวาสเลยนะครับขอบคุณมากครับเพราะว่าผมรักได้จ้ะแม่ ขอบคุณครับ
สวัสดีใหม่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย ท่านนะคะ
ร้องไปร้องมาโดนทหารจับไหมครับเนี่ย
โอ้ยหนูนั่งไม่เรียบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ได้ครับ ได้เลยครับแม่ จ้ะกล้องไหนดีจ้ะแม่ ตรงนี้นะ โอเคครับ ขอบคุณจ้ะแม่ ข้างหลังเป็นไงพี่จ๊ะ ยังอยู่นะยังไม่หลับกันนะ
สัญญาณไม่ใช่นะคะเมื่อกี้แบตเตอรี่เครื่องร้อนมากนะคะ
แล้วบรรยากาศจริงๆแล้วพูดอย่างนี้ด้วย
เครื่องก็เลยดับไปเลยนะคะ
แอบหลับกันไปหลายคนใช่ไหมขอบคุณครับ
มีเสียงไหมคะมีเสียงเนาะทุกคนเนาะ เสียงดังฟังชัดเหมือนเมื่อกี้ไหม
ครับ
หนูเอาเครื่องสามีมาไลฟ์แทนนะคะ
ได้
แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวไป
เสียงมาจากใครกันเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ สะดุดเฉยๆ
ขอบคุณครับแม่
โอนแล้วสามร้อยขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะตอนนี้เท่าไหร่ละแม่
อ่าขอบคุณครับแม่
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะ
น้องหัวเลยครับแม่
ตอนนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
กองเชียร์เยอะซะด้วยคนนี้
ร้องไปกี่เพลงแล้วเพิ่งสองเพลงนะคะ
ขอบคุณครับ
เพิ่งสองเพลงนะคะ สวัสดีทุกท่านใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ แม่จับมือโดยที่ไม่มองมือด้วยนะ
หนูรีบเลยรีบไปเอาเครื่องสามีมาไลฟ์ต่อเลย
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเครื่องหนูร้อนมันเปิดไม่ติดเลยนะคะ
แสดงว่าจับแน่น
มันดับไปเลยนะ ขอบคุณน้องมะปรางนะคะ ขอบคุณที่ฝากมาลัยมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวรับอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวขออีกสักเที่ยวนะท่าเมื่อกี้
ว้า เขาไม่ค่อยดี ครับตัดผมที่ไหนมาแถวรังสิตนะครับ
ขอบคุณเอฟซีระยองด้วยนะคะ พี่เอ๋มอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่จ่อมาด้วย ว่างไหมครับสองคนขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอโอ้ขยันอ๋อค่าตัดผมได้ครับ
ค่าตัดผม
โอ้จ่อทานตรงนี้ตัด skinhead เลยเนี่ย
พี่วิ
ครับ
น้องวิน้องวิน้องวิมางี้ได้ลูกวิ
ฮะให้อ่านเหรอ รักอ่านจริงทำไมต้องอ่านถ้าคนอื่นถืออ่านได้อยู่
อ่า
ขอบคุณครับ
วิไปถ่ายตรงไหนล่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
ทุกคนแป๊บหนึ่งนะเบอร์เบอร์อีกแล้วนะ
ฉันเปล่าเข้ามา อ๋อของเพลงนี้รักจริงๆครับผม
ชัดเจนนะคะชัดเจนนะคะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับครับทำไมหล่อจังครับผมครับขอบคุณมากต่อเลยจ้ะขอบคุณครับ
วันนี้นะคะแม่ๆเยอะจริงๆนะคะ เยอะมาก
อ๋อ
แล้วมาลัยเยอะมากจริงๆนะคะ
ปรบมือตามจังหวะครับปรบมือตามจังหวะแล้ว
ครับ
ชูมือไปชูมือสูงๆครับ
นะคะ ยอดเท่าไหร่นะสองหมื่นสามพันแปดร้อยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแม่วันนี้แฟนมาด้วยป่ะแฟนมาแฟนมาป่ะไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
แม่มนบอกไม่มีนะคะ เขาถามว่าแฟนมาด้วยเปล่า บอกไม่มี
นึกนานอย่างนี้เชื่อเลยสนิทใจขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขารู้แล้วแหละเนี่ย ในไลฟ์อะ
อ๋อเราไปกินน้ำไปแล้วแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยขอบคุณครับแม่
แม่เอิญไปยัง เอาไปไปแล้ว
คิดถึงมากครับแม่สวยขึ้นนะแม่
เอ้ย หนูมีโน้ตเพลงด้วยนี่นา
โอเคครับ
หาก่อนนะ แม่อ้อยไปยัง อ้าวโน้ตเพลงไปส่งหน่อยจ้า
ขอบคุณมากอ๋อมีคนฝากไปจากเธอ
สงสารหน่อยค่ะ
ตายจริงหรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับเพียงแค่ใจรักขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวเขียนจดหมายสักนิดสักหน่อย
โอ้ยนี่แม่สุมาลีเหรอเนี่ย
นะครับ
คุณแม่ทำอะไรมาเหรอเนี่ย คุณแม่สุมาลีนะคะ
โอเคเดี๋ยวใหม่นะครับ
ขอทางหน่อยนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ
มีคนขอเพลงใจรัก
อ๋อ เอฟ ซี ระยองขอมานะคะ มังคุดขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
เมื่อดวงใจมีรักดังเป็นนกเขาบินบินไปไกลแสนไกล
ขอบคุณมังคุดด้วยนะคะ
หัวใจฉันก็ลอยไปถึงแดนดินที่ไกลใจก็ดวงใจ
ใครถ่าย พี่ลินถ่ายก่อนเดี๋ยวพี่ลิน พี่ลิน
ประมาณนี้จ้ะก่อนจะหลับกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับครับ
แล้วร้องแค่นี้นี่ขึ้นมาแล้ว
อ่ะเมื่อต่างเราก็รักจะเป็นตัวฉันใดใจ เรานั้นแน่นอน
สงสัยจะจบเพลง
ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนโปรดอย่าใจร้างลา โอ้ใจ รักเธอคิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา
พี่ใหญ่จะคอยดูแลน้องนะคะ
โอ้ใจ นะเออ ใจ ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใคร สักคน หมดทุกห้องหัวใจ
แม่โสภานะคะสามร้อยจ้ะ
ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบใจ
แม่ขอสามร้อย ขอบคุณแม่โสภานะคะแจ้งแจ้งก่อนได้เลยนะคะ จบไลฟ์เราค่อยโอนได้นะจ๊ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ
ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแม่นี้ นิรันดร์
ขอบคุณพี่ใหญ่นะคะที่ดูแลน้องด้วยนะคะ
กว่าเพลงจะจบ กว่าเพลงจะจบกลัวไอ้นี่จะช็อตอะไรท่านไปยืนซะแล้ว
ขอบคุณคุณพี่ที่เอากระชอนมาด้วยนะครับ
ถ้าช็อตก็ช็อต
อะไรนะ ลืม
ไหนๆขึ้นมาแล้วน้องเอาปีกของน้องเอาปีกของน้องไว้ก่อนเดี๋ยวมาเต้นอีกที
อ๋อ ได้ครับ
เต็มมือเลยไม่เห็นเหรอนะ
เอาเพลงไปจากมาก่อนเลยจ้า
จะถึงข้อศอกอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เออ ผีเสื้อ
เดี๋ยวให้น้องเต้นพร้อมปีกของน้อง
ยัง จดหมายจากบ้านนะ เมื่อกี้เธอต้องไปตั้งยกมือไม่ใช่เธอคนละบทไม่ต้องโถ
ไม่มีใครยอมใครอะนะ
ไปตั้มมันถ่ายไปลงในกลุ่มแล้ว
อ่า
ขอทางทางออกหน่อยนะ
นี่ลูกอ่า
อย่านะอย่านะ
หวง แม่ทำไมอย่าทำไมแม่หวงเหรอ หวงด้วย
ไม่ห่วงกันเลย
อนาคตคงจะมีแฟนยาก ก็แม่หวงซะแล้ว
แม่ห่วง
แต่ว่าแต่ท่านที่มองไปตรงนี้อะไรมีอะไรมีอะไร
จดหมายครับ
เอาละครับ
อ๋อ ลื่นเหมือนปลาไหลเลย
ผมนี่อย่ามาว่าน้องผมก็รอดไม่ได้นะ
อ๋อสงสัยไม่หนูร้อนในเหงื่อออกไงจับพื้นแล้วลื่นอ่า
อ๋อ เราก็คิดทางที่ดีตลอดดีแล้วดีแล้ว
คิดทางที่ดี โอเคครับสบายใจ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
หนุ่มนารอนานเหรอจ๊ะ เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากนั้นสิ้นสงกรานต์น้องก็พันลืมพี่เธอถึงนาถึงไรจดหมายไม่มียายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา แต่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  ประมาณนี้จ้ะ
อะไรเนี่ยนอกจากร้องได้ยังทำดนตรีเองด้วยเหรอ
ดูงูนะคะงูตัวเบ้อเริ่มเลย
ทีหลังไม่ต้องเอาของทำมานะ
โอ้โห
แม่ดูงู
ของ
งู งู งูนะแม่
รักนี้มีน้ำมี
งู
งูด้วยนะ
งู
รักนี้มีงูด้วย
รักนี้มีงู
เกิดมาชาตินี้ มีบาปกรรม
งูนะแม่
แสนเจ็บช้ำในหัวใจไม่หมดมอง สิ่งที่หวังเอฟเฟกต์จุดด้วยคนข้างตายสิ่งที่หมายไม่สมปอง แสนเศร้ามองในหัวใจ
ของคอไปอีกค่ะ
ตก ตกใจเลยพอไรอันรับเมื่อกี้ นึกว่าไรอันเพลงขึ้นมานึกว่าไรอันจะร้องเกิดมาชาตินี้มีแต่งู
เอาหวาน
เห็นรับพอดี
กล้องไหนจะเนี่ยกล้องไหนโอเคครับ แม่ไม่เข้าบ้านแล้ว
เขาสื่ออะไรไม่ได้
ไม่เป็นไรหนูมีกุญแจสำรอง ได้เลยแม่
เป็นนกเหรอ
ขอบคุณครับอ่าบ้านใครดีล่ะทีนี้
ขอแม่แหม่มแม่แหม่มจิราวันนะคะ
พูดถึงแม่ นะครับ
ครับผม
แม่อังจะเอาไปยังไงแม่ก็คล้องคอไปนะคะ
มีอะไรจะเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยังไม่ถึงตรงนี้ที่หลัง
อ๋อสาวงามเมืองพิจิตรยาสร้อย
อ่า จัดให้ครับ
สาวงามพิจิตรนาพิชวนมองไอ้ลงบางทองมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจไม่คิดอยากบอกรักเธออยากให้ยอดนี้อยากมาชิดอยากคิดไม้ปอง
อะไรหล่น
ขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง
อะไรหล่น
อ๋อ ซื้อแบบสำเร็จรูปมาครับ แยกมาใหม่
เพชรร่วงในสลัม
สวยจังเลยได้เลยครับขาดคนหุงข้าว
แล้วหนูจะจดยังไงล่ะคะ เพชรร่วงในสลัม
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากเจ้า
เขาขอเพลง เอาด้านโน้นเอาหน้าใหม่